สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tara Tarot วิ่ง เหมือนเดิมนะคะ โอเค อันนี้มาทำรีบรีบมาทำให้ เพราะว่ารู้อยู่ว่าตกค้างอยู่อีกสี่ราศี ซึ่งต้องขอโทษหลายๆท่านด้วย เพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ไข่ยุ่งมาก เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนี่แหละค่ะ คือ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เอ่อเกี่ยวกับเอกสาร เกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่ที่เราจะต้อง ทำจะต้องอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า หมดแรง โอเค ทีนี้เราก็เลยรีบมาให้เพื่อไม่ให้นานเกินไปเนาะ มันเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ รู้สึกว่าแบบ คิดถึงทุกคนมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้อัดคลิปอะรู้สึกแปลกนะคะ <laughs> โอเค ทีนี้มาไม่เสียเวลาตอนนี้เป็นพลังงานที่ไข่จะมาทำให้จบให้ครบอีกที่เหลือก็คืออันนี้เป็นคลิปพลังงานของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภนะคะ ในช่วงกันยายนมาดูซิว่าเป็นยังไง แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้เป็น energy โดยรวม ถ้าใครอยากจะตรง จะต้องมาดูส่วนตัวนะ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ เป็นการดูส่วนตัว และที่สำคัญไข่บอกเลยว่าหลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมาไข่ได้เคลียร์คิวทุกอย่างหรือเคลียร์คิว เอ่อ เขาเรียกว่าเคลียร์คิวส่วนตัวหรือคิวดวง หมด เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะมีคิวที่แบบว่าจองไว้ล่วงหน้าที่ระบุวันอะไรแบบนี้สำหรับบางท่านที่แบบเป็นลูกดวงประจำหรือลูกดวงเก่าที่แบบจองดักไว้บ้างหรือจองวันนี้อะไรแบบนี้ แต่ณตอนนี้ ไข่สามารถรับคิวได้แบบที่ว่าใครอยากดูก็คือเอาง่ายๆว่าสมมติว่าอย่างเช่นจองวันนี้อีกวันนึงได้ดูเลยอะไรแบบเนี้ยณ moment นี้ทำได้นะคะ ต้องขอบอกว่าณ moment นี้นะไม่ได้หมายถึงว่า แบบตลอดไปนะ moment เนี้ยใครที่อยากจะดูแนะนำเลยว่ามาจองเพราะจะคิวไม่ยาวเพราะไข่เคลียร์เข้ามาเยอะมากนะคะตรงเนี้ยบอกเลยประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นโปรเสริมโปรหลัก นะคะโดยเฉพาะโปรเสริม โปรเสริมที่เป็นห้าข้อความ อันนี้จะทำเวลาได้ไวมากกว่าด้วยแต่บอกเลยว่าตอนนี้โปรหลักก็สามารถทำเวลาได้เร็วไม่ได้รอเป็นแบบอาทิตย์หรือเป็นเดือนณ moment นี้เลยเฉพาะ moment นี้เท่านั้นที่ได้ดูทันทีนะคะที่แบบว่าจองปุ๊บวันหนึ่งได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะทีนี้ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างไพ่ตรงนี้ในช่วงนี้ของพฤษภมันมีไพ่ Love Yourself First บางคนตรงนี้พฤษภอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบคุณจะต้องรักตัวเองให้มากๆเลยนะ มันมีพลังงานตรงนี้ที่บางคนน่ะมีไพ่ที่ค่อนข้างที่จะแบบ อืม เข้าใจ บางคนอาจจะรู้สึกถึงพลังงานที่ไม่โอเค แล้วต้องรักตัวเองให้มากๆเลยค่ะ อย่าลืมที่จะรักตัวเองให้มากๆ บางคนเนี่ยคุณมีพลังของการที่แบบว่าใครก็ได้ช่วยฉันที เหมือนเป็น feel ที่แบบต้องการคำแนะนำ ต้องการใครบางคนช่วยเหลือ ต้องการอะไรบางที่เป็นลักษณะของการที่แบบเหมือนคล้ายๆกับ move on หรือการหา guideline หรือการหาพลังงานที่ดีที่แบบให้ฉันมีความรักที่ดีอะ หรือใครก็ได้ที่มาช่วย หรือแบบว่ามาเป็นกำลังใจหรือมา support อะไรแบบเนี้ย พลังงานตรงนี้มีบางคนที่มีสถานการณ์แบบนี้อยู่ หรือบางคนต้องการพลังงานแบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงเนี้ยนอกจากจะเป็นการรักตัวเองให้มากแล้ว บางคนมีสถานการณ์แบบนี้แหละ deception มันคือการที่แบบ เออ บางครั้งอะเราอะเวลาดิวกับใครอะถ้ามันแปลกๆอะเฮ้ย เราต้องรักตัวเองและเราต้องเชื่อตัวเองด้วยนะ แล้วก็ถ้ามันเป็นพลังงานแบบนี้ที่แบบว่าคนบางคนที่แบบเขาก็ไม่ได้จริงใจหรือจริงจังกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นอะเราก็อย่าไปให้แบบว่าความรู้สึกหรือใจให้ใครอะมาแบบย่ำยีหรือว่ามาทำกับเราเยอะขนาดนั้น เพราะมันมีพฤษภบางท่าน ไม่ว่าคุณจะเป็นลัคนาหรือราศีหรือแม้กระทั่งมีจันทร์ดาวจันทร์หรือศุกร์อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับพฤษภอ่ะก็นะคะ พยายามที่จะ พยายามที่จะเหมือนเอาความรู้สึกหรือใจรักตัวเองด้วย protect ตัวเองด้วย ปกป้องตัวเองด้วย ถ้าเจอพลังงานคนแบบเนี้ยที่ใส่หน้ากากหรือแบบไม่ได้จริงใจกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ ไพ่ของคุณอะนางฟ้าตรงเนี้ย Romance Angel อะตรงนี้มีแต่นางฟ้านั้นนะบอกเลย หมายถึงไพ่นะคะ หมายถึงไพ่ขึ้นมาบอกว่า positive thinking อะไพ่ขึ้นมาบอกคุณเลยว่าแบบตรงเนี้ยมีใครบางคนตรงเนี้ยพยายามคิดบวกอยู่ หรือไพ่ต้องการมาบอกให้พฤษภตรงเนี้ยคิดบวกนะเธอ รักตัวเองให้มากๆนะ นะคะ พี่น้อง คุณพี่ คุณน้อง หรือเพื่อนๆ หรือว่าผู้ใหญ่ตรงเนี้ยที่ดูคลิปดูช่องไข่อะคือความรักพยายามคิดบวกมากๆ พลังงานตรงเนี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่า รอพลังงานบวกอยู่เพราะไข่ไม่ได้อัดคลิปเป็นอาทิตย์ พลังงานดาวลง โอเค เอาพลังงานบวกไปค่ะ ไพ่ขึ้นมาขนาดนี้แล้วอะไม่ว่าคุณจะเป็นราศีอะไรแล้วมาส่องดูพลังงานบวก เอาพลังงานบวกไปเยอะๆนะคะ ไพ่ขึ้นมาต้องการให้คิดบวกมากๆเลย เพราะมันจะนำสิ่งดีๆมา ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่หรือรู้สึกดาวเฟลกับอะไรแค่ไหนก็ตาม จริงๆ พอมาดูกันว่าไพ่รวมอ่ะ มันมีแน่ๆเลยอ่ะ มันมีไพ่ที่มันขึ้นมาที่แบบ คือไข่ขอพูดไพ่ที่แบบมันแบบ โอ้ที่ไข่อยากจะพูดก่อน เพราะว่าพอเวลาเราดูไพ่แต่ละรอบอ่ะ มันจะมีเหมือน keyword หรือมีเขาเรียกว่ามีไฮไลท์อ่ะในพลังงานที่ไข่รู้สึกได้แบบ stun อะไรแบบ stun นะคะ แบบนิดนึง มันก็จะเป็นพลังงานแบบนั้นที่โอเค ขอพูดก่อนนะ คือตรงเนี้ยนอกจากที่คุณจะมีไพ่แบบนี้แล้ว คุณยังมีไพ่ที่เป็นพลังงานที่แบบ มีเกี่ยวกับอะไรเก่าๆ อ่ะ เริ่มกันเลย ไพ่ตรงนี้นะคะ ที่ไข่ขอพูดก่อนเลยก็คือว่ามันมีไพ่ในคลิปเนี้ย มีไพ่ดาบที่ค่อนข้างเยอะค่ะ ขอพูดแบบนี้ก่อนเลย ขอพูดสองใบนี้ก่อนเนาะ สามดาบกับเจ็ดดาบ และเจ็ดดาบ Deception เป็นไพ่เดียวกันเลย มันต้องมีพลังงานพฤษภตรงนี้แน่ๆ ไม่ใช่พฤษภทุกท่านนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่พฤษภทุกท่านนะคะ เป็นพฤษภตรงเนี้ย หรือบาง energy เนี่ยที่คลิปเนี้ยลิงก์กับคุณเหลือเกินอะ บอกงี้เลย ที่คลิปนี้ลิงก์กับคุณเหลือเกิน มันมีพลังของการที่พฤษภเจออะไรที่แบบพวกที่ไม่จริงใจ คนที่แบบมาทำให้เรารู้สึกหกหักเสียใจ หรือคนที่มาแบบทำร้ายจิตใจ หรือคนที่แบบ เอาง่ายๆว่า เออ นั่นแหละ ไม่โอเคอ่ะ อืม เพราะสามดาบเจ็ดดาบรวมกันแล้วเป็นสิบ ค่อนข้างที่จะไม่โอเคมากๆ สามดาบจริงๆแล้วมันเป็นไพ่ของดาบสามอัน แล้วปักหัวใจ ชึกชึกชึก ปักหัวใจ เพราะฉะนั้นคือเป็นไพ่ดาบ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นไพ่ดาบในบรรดาดาบทั้งหมด ไม่ว่าจะกี่ดาบหรือดาบอะไรก็ตาม ไพ่สามดาบเป็นไพ่เดียวที่แบบมีพลังงานที่เป็นรูปหัวใจ แล้วปักใจ แล้วก็บรรดาไพ่ทั้งหมดก็มีแค่ไพ่นี้ใบเดียวที่เป็นไพ่ปักหัวใจ เพราะฉะนั้นมีพฤษภบางท่านตรงนี้ที่รู้สึกแบบนี้แน่ๆ ที่โดนปักอกปักใจ เจ็ดดาบใครที่มาทำอะไรบางอย่างที่ไม่โอเคให้กับเรา หรือบางคนตรงนี้พฤษภบางท่าน พลังงานไวเวอร์ซ่าได้ ถ้า ถ้าไม่มีใครมาทำคุณ คุณก็อาจจะทำใครก็ได้ แต่ตรงนี้มันมีพลังของการที่ใครเจอแบบนี้แน่ๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ บางคนน่ะก็มีพลังงานที่แบบว่าเหมือนหาทางออกอะไรบางอย่างในความรักไม่ได้ หรือรู้สึกแบบติดบ่วง ติดกับ หรืออยู่ในห้วงที่แบบคุณไม่เห็นทางออก ไม่เห็นคำตอบ หรือไม่รู้ของการ take action อย่างไรดี ไพ่ของบางคนก็เลยเป็นไพ่ของการที่แบบต้องการใครบางคน support หรือต้องการอะไรบางอย่างที่แบบ อย่างเช่นบางคนถ้ามีปัญหาเรื่องความรักคุณจะรู้สึกมืดแปดด้าน เนี่ย มืดแปดด้านเนี่ยของจริง แปดดาบ โดนปิดตา และ take action หรือทำอะไรบางอย่างไม่ถูก ทำอะไรไม่ได้ มืดแปดด้านนะคะ เลขแปดขึ้นด้วย <laughs> อืม มันมีพลังงานแบบนี้แหละ แล้วก็พลังงานหกดาบเป็นไพ่ที่แบบว่า เออ บางคนก็มีพลังงานของการ move on หรือพยายามที่จะ move ในเรื่องของอะไรบางอย่างที่แบบ ถ้าเจออะไรที่ไม่ดีมา อ่ะ โอเค ตอนนี้คุณต้องรักตัวเองแหละ แล้วคุณต้องคิดบวกนะ ไพ่หกดาบเป็นพลังงานแนวนั้นด้วย เพราะว่ามันเป็นการที่คุณอะต้องทิ้งอะไรบางอย่างเก่าๆ แล้วแบบเหมือนแบบพายเรือออกไปสู่จุดใหม่แล้วอะ หมายถึงว่าแบบ ไม่ว่าคุณจะดีกว่าเก่าหรือใหม่ก็ตาม หรือไม่ว่าความรักของคุณจะยังไงอะ แต่คือมันมีสิ่งที่ดีที่รออยู่ แต่คุณจะต้องเหมือนแบบโอเค ดัน ดันตัวเองอะ เพื่อไปสู่พลังงานบวกข้างหน้าที่คุณอาจจะยังไม่เห็นนะ แต่คุณต้องดันตัวเองออกไปอะ มันมีพลังงานแบบนี้แน่ๆนะคะ แล้วก็พลังงานตรงนี้เป็นไพ่ที่ดีที่เป็นดาบที่ดีอีกใบ อ่ะ ดาบที่ไม่ดีหมดไปแล้วอ่ะ มาดูดาบที่ดีหนึ่งดาบ มีพลังงานที่ดีหรือการตัดสินใจดีๆในเรื่องของความรักหรือโอกาสดีๆรอคุณอยู่นะคะ เพราะว่ามัน มันมีเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวไข่จะพูดขยายความในไพ่ที่มันขึ้นในไพ่ที่ไข่เปิดลักษณะของ Lover กับ Angel ที่เป็นอันมาดูต่อว่าพลังงานเนี่ยที่เป็นโอกาสดีๆขึ้นมาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีพลังงานดาบอะไรก็ตามแต่นั่นแหละ แต่มันก็มีสิ่งที่ดี แล้วก็ตรงนี้นะคะ บางคนเนี่ย พฤษภบางท่านอาจจะมีช่วงที่แบบสันโดษ หรือช่วงที่คุณจะต้องโฟกัสตัวเอง รักตัวเอง ค้นหาตัวเอง มีช่วง alone มีช่วงค้นหาตัวเอง มีช่วงนิ่งบ้าง หรืออีกในหนึ่งพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานที่เกี่ยวกับราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กัน Hermit เกี่ยวกับกัน หรือบางคนพฤษภบางท่านอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับรักเก่าได้ เพราะอะไร พลังงานตรงนี้แฝงอะไรบางอย่างเก่าๆด้วย แล้วก็พลังงานหกถ้วยค่ะ หกถ้วยเป็นพลังงานที่ เออ มีความเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเก่าๆได้นะ หรืออดีต หรือรักต่างวัย หรืออะไรบางอย่างที่ย้อนกลับมา หรือบางคนอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันมาจากอดีตที่แบบบางคนอาจจะลืมไปแล้ว หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ อะไรแบบนี้ หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าคนอะไรเก่าๆนี่แหละ หรือบุคคลมนุษย์เก่าๆนี่แหละ ที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ตรงนี้ เออ ก็มีพลังงานแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย พลังงานจริงๆมันมีพลังงานที่ดีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ดาบที่ไม่ดี พลังงานตรงนี้ก็คือมีไพ่ที่ดีอยู่ ถ้าใครที่มีความรักที่ดีมันก็จะมีพลังงานอุดมสมบูรณ์อยู่ตรงนี้ได้ มีไพ่สี่เหรียญ มีไพ่ The Empress เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็พลังงานตรงนี้ขอให้รับพลังงานบวกไป เพราะว่ามันจะมีบางคนตรงนี้ที่แบบคุณจะได้รับพลังงานบวกๆหรือความรักที่แบบมีพื้นฐานที่ดีหรือความรักที่ดีขึ้นหรืออุดมสมบูรณ์ขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีอะไรแบบเนี้ย เออ มันก็มีรออยู่นะ แต่ขอให้แบบ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นและเชื่อในพลังงานบวกเข้าไว้อะค่ะ เชื่อพลังงานใน ในพลังงานบวกเข้าไว้ ใครที่มีความสุขดีอยู่แล้ว คือมันก็ดีอยู่แล้วอะเนาะ แต่ถ้าใครที่มันไม่ดีอะ คุณต้องเชื่อมั่นในพลังงานบวก เพราะว่ามันมีไพ่ที่ดีรอให้คุณอยู่เช่นเดียวกัน ไพ่ของสุดท้ายแล้วที่พลังงานของความที่แบบเป็นโอกาสดีๆ ความมั่นคง หรือความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ ความสุขในความรัก ความเติมเต็มในความรักอะไรแบบเนี้ย ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีไพ่ที่ขึ้นมาโดดเด่นขนาดนั้น ในพลังงานในตอนนี้ แต่มันก็มีสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีรออยู่ได้เพราะอะไร เดี๋ยวมาบอกต่อ ขอพูดตรงนี้หน่อย ไพ่ที่มีตรงนี้ก็คือนอกจากจะเป็นเกี่ยวข้องกับธาตุลมธาตุดิน ก็ยังจะมีพลังงานที่เป็นลักษณะธาตุไฟได้ด้วย เกี่ยวข้องกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วย เช่นเดียวกันนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับคนที่แบบเออ ดูดีมีเสน่ห์โปรไฟล์ดี อะไรก็ตามแต่ที่เขามีดีอ่ะ ที่เขามีดีอ่ะ หรือที่เขามีอะไรแบบที่โดดเด่นได้ ทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่สองเหรียญ สองเหรียญในกองไพ่เนี่ย บางคนอาจจะมีอะไรบางที่วนเวียนได้สำหรับพฤษภบางท่าน อืม ออกไปแล้วกลับ หายหายกลับกลับอะไรแบบนี้ได้สำหรับบางคนนะคะ อืม อาจจะมีพลังงานเกี่ยวข้องกับแบบนี้ได้ ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานตรงนี้ไพ่ Angel Answer มีอะไร เพราะว่าไข่ได้พูดเกริ่นไว้แล้ว อย่างที่บอกก็คือมีไพ่พลังงานที่เป็นแนวโน้มที่ดี เพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อคำตอบของนางฟ้ามาบอก opportunity เนี่ย มันมีโอกาสที่ดีอยู่นะ มันมีสิ่งดีๆที่รอให้กับพฤษภอยู่นะ ถ้าใครที่อยู่แล้ว คุณยิบคุณรับพลังงานบวกให้ดีขึ้นเข้าไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าใครที่มีพลังงานลบ มันก็จะมีพลังงานที่แบบเออ รับพลังงานบวกเหล่านี้เพื่อให้คุณรู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันมีเรื่องบวกๆดูดิเห็นปะ พลังงานบวกๆ มันมีพลังงานบวกๆอยู่นะ อะไรแบบนี้ อย่า อย่าได้ท้อถอยกับความรักหรือชีวิตอะไรก็ตามแต่ตรงนี้นะคะ พลังงานตรงนี้นอกจาก opportunity opportunity แล้วก็ยังมี big happy change นะคะ big happy change เห็นไหม big happy change เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงที่แบบ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุข อะไรที่มันเปลี่ยนแปลง มันเขาเรียกว่าอย่างนี้ ทุกการเปลี่ยนแปลง หรือทุกอย่างที่แบบบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เห็นหรอก เพราะมันเป็นอนาคต หรือสิ่งที่เรายังแบบยังไม่รู้ไง ยังไม่ ยังไม่เกิด แต่ขอให้รู้เลยว่าสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้า มันดีเสมอค่ะ ใครไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้านี่หมายถึงว่า คนบางคนจะต้องเหมือนแบบ เขาเรียกว่าความรักของบางคู่ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าอาจจะเป็นอนาคตใหม่ของคุณกับคนเก่าก็ได้ แต่บางคนอาจจะเป็นสิ่งที่แบบโอกาสใหม่ๆ Happy Change การเปลี่ยนแปลง Big Change ใหม่ๆ กับคนใหม่ก็ได้สำหรับบางท่าน เพราะคู่ของแต่ละคนอะไม่เหมือนกัน คู่บางคนคือคู่ที่แบบคุณแบบไปเจอกันอีกทีนึงนู่นเลย แล้วก็แบบเป็น new brand ที่แบบอนาคตอันไกลอะไรแบบนี้ แต่บางคู่อาจจะเป็นแบบคู่ที่แบบไปไปมามาไปไปมามาหรือมีปัญหาหรือเป็นประเด็น หรือเป็นอะไรแบบที่ดราม่า หรือมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับอะไรสักอย่างแบบ ใครจะบอกงี้ว่ายิ่งพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกับพวก soulmate twin flame true love ยิ่งแล้วนะคะ ยิ่งแล้วเลย พลังงานมันมี มี มีอุปสรรคเกิดขึ้นในระหว่างทางก่อนที่จะ happy ending ได้อะไรแบบนี้นะ เออ นะคะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้พลังงานของ Lover ก็มาบอกกับพฤษภให้ตรงนี้ว่าไพ่ใบนี้เนาะ เขามาบอกว่าเนี่ยอย่างที่ อย่างที่เห็นเลยก็คือว่าไพ่ตรงนี้ต้องการให้คุณรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ บางครั้งอะเราไม่ต้องหาเหตุผลหรือหาคำตอบหรืออะไรมากมายหรอก แล้วก็คุณก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ เมื่อไหร่วะ หรือแบบ เมื่อไหร่ยังไงที่มันจะโอเควะ หรือดีขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้คือ ขอให้รู้เลยว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตอะ ทุกๆอีเวนต์ในชีวิต ทุกๆดราม่า ทุกๆปัญหา ทุกสิ่งไม่ว่าจะดีไม่ดีโดยเฉพาะเรื่องไม่ดี มันทำให้ทุกอย่างเนี่ย เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะศาสนาอะไรก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตากรรมเก่ากรรมใหม่อะไรก็ตามแต่เขาพยายามหล่อหลอมหรือพยายามทำให้คุณแบบผ่านผ่านผ่านไปในเส้นทางของคุณเพื่อมีสิ่งที่ดีที่รอคุณอยู่อะแต่คือจังหวะของทุกคนอะ timing time frame ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันแค่นั้นเองมันไม่เหมือนกัน นะคะแต่กว่าที่คุณจะไปถึงเส้นชัยหรือไปถึงความสุขที่แบบเป็นพลังงานที่ดีที่มันกำลังเกิดขึ้นอะคุณจะต้องอดทนและแบบ ไม่แบบไม่พักก่อนอะไม่แบบ ไม่หยุดก่อนพักได้อดทนได้เขาเรียกว่าพักได้มีมีความแบบเออ เขาเรียกว่าเหมือนแบบให้เราแบบรู้สึกเยียวยาได้หรือรู้สึกแบบมีความท้อความล้าได้อะไรแบบนี้แต่ว่าเราจะต้องไม่หยุดที่จะคิดบวกหรือไม่หยุดที่จะแบบเชื่อกับพลังงานเหล่านี้เพื่อดันให้เราไปสู่สิ่งที่ดีเสมอ ทีนี้ไพ่ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็เป็นไพ่ new opportunity new opportunity เหมือนกัน และไพ่ลักษณะของ opportunity ก็ขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้คุณจินตนาการในสิ่งที่ดีไพ่ต้องการให้คุณจินตนาการในสิ่งที่ดีจินตนาการความเป็นไปได้ในโอกาสใหม่ๆของชีวิตคุณเพราะเรามีโอกาสใหม่ๆและสิ่งที่ดีในชีวิตที่เป็นไปได้เสมอ ขอให้กำลังใจพฤษภทุกท่านใครที่ดีอยู่แล้วและมีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปแต่ใครที่มีพลังงานลบหรือเจอลบๆมาหรือเจออยู่ ขอให้รับพลังงานบวกนะคะทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีและโอกาสที่ดีรออยู่ได้ทั้งนั้นยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ตรงนี้กับไข่นะคะมาแล้วนะคะก็จะทยอยมาอัดคลิปให้อยู่สม่ำเสมอเรื่อยๆเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่า มันก็จะมีช่วงที่ยุ่ง แล้วก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ยุ่ง มากและเป็นการเปลี่ยนแปลงมากๆจริงๆนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจนะแล้วก็ไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวบอกเลยว่าตอนนี้คิวสั้นมากแบบที่ว่าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเพราะไข่ดึงมาเยอะมากแล้วพอเรามาดูเต็มตัวเราสามารถดึงมาได้เยอะทีนี้ก็ถ้าอยากจะดูส่วนตัวก็สามารถจองปุ๊บแล้วก็ได้ดูแบบที่ไม่นานมากภายในวันสองวันได้ดูอะไรแบบนี้นะคะโอเค ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ